สบายดีตอนสวยละกันเนาะทุกคนเบิ่งแหน่มักถั่วข่อยพี่น้อง คันบ่เก็บ ก็คืออยากใหญ่อยากหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง ข่อยกำลังสิเก็บมักถั่วนะพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ถั่วฝักยาวนั่นเอง เดี๋ยวสิขออนุญาตตั้งกล้องไว้ละกันเนาะพี่น้องเนาะ เก็บมักถั่วพี่น้องมักถั่วข่อยกะ ใหญ่แล้วนะคะพี่น้อง ก็จะมีมักถั่วแหล่นำ เนาะสบายดีเด้อทุกคน แล้วทำไมเธอมาจ่องกันอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ถั่วสวยๆเด้อพี่น้อง นี่มีแต่มะถั่วนะฮะมะถั่วงามๆเลย เพราะว่าล็อตนี้เป็นล็อตแรกนะฮะพี่น้องกระหมากกระซียาวเนี่ยจักหน่อย ดูเด้อ ป๊าด อันนี้มันประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบได้นะเนี่ย เจ็ดสิบเซนได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าจิบหลายปานใดพี่น้องมันเป็นล็อตแรก เพราะว่ามันเป็นโดก หนวดมันยำยางอยู่พี่น้องตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักประมาณ สองสามวันเนาะก็น่าจะ เต็มที่แล้ว อันนี้คือหมากแรกของเขา บ่ทันหลาย โอ้โหโอ้โห อยากได้แบบนี้อีกจักสองสามล็อกเลยเนาะพี่น้อง คือแบบว่า งามแฮง แต่ว่าหมากเขาบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่หลายเนาะทุกคน คือสิแหละนี่นี่งามอยู่นี่ ก็มีแต่หมากถั่วเนาะพี่น้อง เนี่ย หมากถั่วแร่อันนี้นะ นี่ไง เก็บได้เลย เห็นไหมพี่น้อง <laughs> ดกอยู่เด้อพี่น้อง เอาได้หมักถั่วแหล่เพราะว่า ในอันถั่วเขียวเราบ่พอเนาะพี่น้องมื้อนี้นะ ขออนุญาต ไกลหน้าไกลตานิดนึงเด้อพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ได้ นี่เห็นไหม ทั้งเขียวทั้ง แหล่เนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งความยาวแตกต่างกันขนาดไหน เห็นไหมนะ หมักถั่ว หมักถั่วแหล่ยาวกว่าเนาะพี่น้อง หมากน้อยหมากเหี่ยวยาวกว่ากันเนาะทุกคน เดี๋ยว ล็อกนี้เข้าไม่ได้เนาะ ล็อกนี้เป็นเยี่ยงไร ล็อกนี้กำลังใหญ่พี่น้องเอ๋ย เนี่ยน่าอีกประมาณสองสามวัน สองสามวันเก็บสองสามวันเก็บเนาะ อันนี้เก็บได้เลย พร้อมกินแล้ว โอ้ย ดอกหัก นี่ตรงนี้ก็มี ขออนุญาตตั้งกล้องนะพี่น้องนะ อันนี้หมากน้อยหมากสั่นเพราะว่า มันอยู่กับพื้นมันบ่ยืด โอ้ยหมดมาเลย ถ้ามดมานะเพียจะมาได้ทุกคน โอ้หมดคันมาแล้วนะ มดคันลงแล้ว โอ้ยบงก็พอบงมา ตายหมด นี่ทุกคน เห็นไหมถั่วเรา งามอยู่เด้อแต่ว่าแมงกะลงเนาะ แมงบงอ่ะลงกินแล้วเนี่ย อันนี้อันนี้ อันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนเนาะ ขออนุญาตนะทุกคน ตั้งกล้องไว้ สั่งเด้หมดคัน สำนีพอดีแสบนะพี่น้อง เก็บโลด นี่คือเครือของเขา มันทำไมมันมามามาอยู่ข้างล่าง หักซะเนาะ อีกสักวันสองวันค่อยเก็บเติมนะทุกคน นี่ ได้อยู่ประมาณสองสามมัด ไป จะไปดูตรงนี้อีก อันนี้คือตัวล็อตแรก หรือว่าล็อต อ๋อ นี่ไง ล็อต เอ่อ สิว่าคือล็อตแรกเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเราบ่ทันได้เคยเก็บเด้หมากถั่วตัวนี้ เราก็สิเก็บเป็นมื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะ เนี่ย ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะทุกคน เห็นไหม สวยอยู่นะ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นก่อน ก่อน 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 ก่อนจากสิว่าก่อนใด ก่อนตั้งแต่ อ่า เราได้ปลูกผัก แต่ว่ามันบ่ได้เนาะ อืม มันได้ มัน มันขี้ลาย มันกูด มันจอง อืม หวานหวาน จะอ่อนเด้อ ลูกกระโพนอยู่ โอ้ย จะไม่บอก ยอดเพิ่นก็จะไม่ถูหน้าถูตา อากาศช่อมกับเบิร์ดแล้วเนาะพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ โอ้เท้าข่อย มาปิ้นมะเขือดินอีกไหมเท้า อืม ลงมา เก็บมะถั่วแล้วก็สิไปตัดกล้วยพี่น้องบ่ได้กล้วยของกันอยู่ กล้วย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 ก มาสองเพื่อนอ่ะ
อ้าวเมื่อวานก็เห็นมันเหลืองๆดำน้อยหนึ่งเลยคือสุกแล้ว
ดูเสื้อฉันสิ สุกแล้วทุกคน กล้วยสุกกล้วยสุก เสื้อฉันเนี่ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ที
วีละสามสิบบาท
ไม่ ไม่ขายเลยกินอย่างเดียว ทำไมเธอเหนื่อยเธอเฒ่าแล้ว
โอ้โหฮ้อนเด้อ
เธอเฒ่าแล้ว เธอก็เลยเหนื่อย
ต้ม
ต้มหยัง
ถั่วดิน
กล้วยพี่น้อง ถ้าขายก็วีละสามบาทก็
ต้มต้มแล้วก็เฮ็ด
ได้หกสิบบาทแต่ที่จริงก็ เอาไปกินอะไรพี่น้องบ่ให้ขายดอกถ้าจะไว้ ถ้าดุก็จะไว้ทำกล้วยกล้วยสาบเนาะ มะถั่ว นี่ ถ้าไม่เก็บมันก็จะแก่เกินไปเนาะ นี่เห็นไหม เอาเฮ้ย ก็ว่าสิปิดอันนี้ใส่กระซ้ำขอคือลืมเอาอันนี้มาใส่
เจ้าควัดบ่
ลอกนี่นะคอยควัดเบิดแล้วยังอีกสองลอก
แล้วว่ามันถั่วดินบ่พอก็เอาอันอื่นไปก็ได้
เอาอะไร มีอะไร มันไม่มีอะไรเลย โอ้ยหลักไล่ไปแล้ว มาใส่กระต่าย นี่ มันเป็นอะไรนะ อืม ติดกระต่ายมันก็เล็กแค่นะพี่น้อง
ปีแล้วนี่มันรีบกว่านี้
ปีนี้มันตึงนะ เอามาคั่วไปไว้กันพี่น้อง มาคั่วกันได้จักมัด ถ้ามัดก็จะได้อยู่ประมาณสามสี่มัด ไปเส้นน้ำไว้ก่อน น่าจะเอาไว้ตู้เย็นก่อน เพราะว่าเราจะไปกินเนาะ ก็กินข้าวอยู่นะ
นี่ก็แบบข้าวต้มดิเมื่อกี้
ฮะ
ข้าวต้มตัดจอนดิ
จะเอามาอุ่นหน่อยได้ปะ
บ่เร็ว
จะเห็นยังว่าเขากิน
ไม่เฮ็ดแล้ว เจ้าว่าเจ้ามีเยอะเผลเลย
เฮ้ยเลิกเลิก
ได้กกละมากสองมาก
อืมยังไง ตลาด
ลากก็บ่มีเนื้อกินหรอก
ลืมเลย มันกินเยอะแยะ ไปละกินไปที่มันก็แค่นี้ละ
โอ้ยไกลละ มันก็ใครกว่าปีแล้วนี้ปีแล้วนี่โอ้ยได้กกละมาสองมา แต่ว่าปีแล้วนี่ปูหลายกว่านี้
นี่ปลูกน้อยจ้ะ
ปีหน้านี่ปูนั่นเฮอนี่
เธอเลย บู้ผักฉัน
พักกับพักไว้กว่าสิปูเฮ็ดแถวยาวเลย
อืมอืมอืม ผักฉัน
ปลูกจากแถวหนึ่งก็พอ
จะไปปลูกทำไมแค่แถวเดียว
บ่มันหดน้ำง่ายมันไกล
แล้วผักเธอจะไปปลูกตรงไหนเอา ถามหน่อย เธอยังไม่มีเธอยังไม่ได้ไปอยู่บ้านใหม่เธอสักหน่อย ถึงสิต้นน้อยแต่ก็ได้อยู่พี่น้องมันก็คือว่าตื่นกันเลยเนาะเฮ้ย โอ้ยคือเจ้ากะ เอาเอา อันบอนได้ที่มันเป็นอันเขาเรียกว่าเครื่องอันนี้เฮ้ย ที่ว่าอันรถไถมันทมนะ มันดันไปน้ำอันนั้นแหละ มันแล้วมันซุ่มแล้วมันก็ดันไป นี่ได้สวยเลย พี่น้ากระปูพี่น้อง ไม่ใช่เขาดอกบ่เฮ้ย ใช่เขาดอกบ่
โอ้
มันจะได้ปลูกเร็วๆ
เธอไม่มีข้าวดอ
ไปซื้อเอาซี่กระสอบ
นี่เมื่อวานทาง ทางนี้กับวานวะ
โอ้
โอ้ยกูไปหากูเลย
เมื่อปลูกเครื่อง ปลูกเขาบ่ ใส่เขาดอกเอาแล้วปลูกเขาแล้วก็นั่นเกี่ยวก้อนหมูแล้วก็ ปลูกก้อนหมูบ่
ถ้าไม่หนังพอเจ้มราคาคือของเขา
ก็น้ำไม่พอ ได้แค่นี้ นะพี่น้องมันก็ได้อยู่นะ
จนว่าต้นมันเหี่ยวจะแต่โรงพยาบาลบ่ได้โหดเลย
มันสิตายคนละ ถามว่าตรึงไหมตรึงจ้าทุกคน
บ่
ตรึงอยู่ ขนาดนี้ เธอก็ไปเอามาเธอก็ไปล้างต้มให้ฉันกินหน่อยเถอะ
no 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 no
ฉันอยากกินนะ ไป ฉันก็ทำให้ฉันกินน้อย เจ้ากินข้าวกันยังไม่สัก
กับกุ้ง
อืม
กินแล้วก็กระเพาะขึ้น
น่ะ บ่กินแล้วกุ้งอะ กินแล้วก็คันเบิดคืน ก็แพ้กุ้งมาจาก คันคันคือว่า ต้นน้ำตก เรื่องของเรื่องนะซื้อกุ้งมากินพี่น้องมื้อนั้นนะผัดใส่บรอกโคลีแซ่บแล้วกินหลายมื้อนั้นนะ เออ กินหลายไปตกกลางคืนมาไปคันน้ำแข็งน้ำคาน้ำ อันนี้ ก็คือแบบเข้าไปถึงน้ำคันมันสินะมา ขอไว้น่าจะ อยากกินกุ้งนะ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวโอ้ย จะกินได้จักโลน้องจังรุ่นเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้จักโลนี่ลอกแรกนี่ เออ เราจะได้กี่โลกัน เพราะว่ายังอีกสองลอกน้อย เนาะ ยังโกนบ่เบิด เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นก็ยาก เพิ่นฮ้อนแดด มื้อแลง จังขุดตื้มบ่ หึ มื้อแลงจังขุดตื้มเด้อ
จักนิ้ว
จะสิไปใส่อีก
นี่เนาะคำมันดูไปนี่น้องเลยนะ
จะสิไปใส่เอาจะสิไปใส่ เออ เฮ็ดไปซะแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้หาได้ซิบเนาะ คันเลือกอันกินก็จังขายแล้วก็กินก็บ่ได้ปานใดดอกพี่น้องส่วนมากก็จะขายนี่หลายกว่าเนาะ อืม นี่แต่ เธอจะเอาไว้ขนาดไหนนี่กระตาหนึ่งเหรอ พันอ่ะ
จักเบิ่งก่อน
นั่นดิ แต่ว่าถั่วรอดนี้ก็ คุณยายน้องปันปันเหมาไปแล้วหนึ่งพันบาทเนาะซึ่งไม่รู้ว่าเราจะได้กี่โล จะได้ขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวก็จังว่ากันอีกทีหนึ่ง คุณยายน้องปันปันเหมาไปแล้ว อืมหากระตุกกระตากเด้อ แล้วมันกัน มีเงินล้อมดักไม่เหลือได้เรื่องโอ้ย ว้า มากระตากกระบัง ตัวได้ไข่ ตัว
มันปักแล้วนะมันหักลงมาแล้วมันก็อ๋อ ไม่หลายนะ
บ้าบอกระแตก ที่ห้องหาปัวมันปัวมันไปเร่ร่อนทางไหน ปัวมันไปติดสาวทางใหม่เนี่ย ใครโทรมา
ลุย ไปจังได้
จักแล้วบ่ฮู้
ไม่รู้จ้าไปเฮ็ดหยัง
ไปทางใดอะไรยังไง ก็แจกนะแจกแต่คือความหมายว่าจะไปแจกกี่โมงอะไรยังไง
ฉันควัดหมัดโทดินอยู่
บ่ได้ยินนะ บ่ฮู้บ่ฮู้
พระเจ้าอยู่ไสสานี่นะ
พระเจ้าอยู่สาย โอ้ไม่มีสัญญาณ
เขาวาง
อืมกำลังสิเหาะเขามาแว เขาก็ปิ้นมันก็ดีแล้วก็จังไปน้ำลังเขา เนาะเนาะ
เศร้าไหม
มันเศร้าเลยดิ อืม
โอ้ยรีบไปเถอะดิ ตัวเรือเบาว่องๆเอาอย่าเอาเลย
มันก็บ่ได้เบาด้วยล่ะแต่แต่ละอันก็ ก็หนักอยู่ อืม เดือนหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกหมากเจ็ดหมาก แปดหมากต้นนะ
ในหนึ่งเด็กเป็ดนะ
สี่ต้นได้แปด สองสี่หกแปดต้นละสอง หลุมหนึ่ง หลุมหนึ่งเพิ่นใส่สองเม็ดสามเม็ด เธอก็สี่เม็ด
ตีกันอีแล้วบักกันนี่เบิ้ม เออเสียไป
ไม่ดูกับเธอนะ
นะ
อืม อันนี้มันเน่าแล้ว
มีลุย
ไปน้ำมูกกับพุทธพี่น้องแล้วตอนนี้สก่อนจึงไปน้ำลัง ฮะ กินเพลินเงินประบัวขึ้นจาก ไปหาเบิ่งสวนแล้วเบิ่ง แรงแล้วก็มาขุดมาก็ดินต่อจ้ะ เพราะว่าถ้าขุดตอนนี้ตายแน่ๆเลยร้อนมากเลย ยังเหลืออยู่สองหรอก เธอจะปลูกไหมที่บ้าน ใหม่
ปลูกหรือว่าวันนี้น้ำมันหลายกระดอบัดนี้ ปล่อยน้ำใส่รถ
เขาปลูกเขาบอกว่าเขาปลูกอันนะเขาเขา เขาขวดเดือนเดือนอะไรวะ สมมติเขาปลูกเดือนหก เดือนแปดเดือนเก้า แปดเดือนเก้าแล้วก็ แล้วก็ ปลูกต่ออีกบ่เฮ้ยขวดแล้วก็ปลูกต่อบ่ มันปลูกได้ไหมถ้าสมมติว่าเราขวดแล้วเรามาปลูกต่อ
ตาในมันจะทิศนี้ ตาในมันกรอบแต่ยังปลูกก็ได้
เนาะ แต่ตอนนี้ก็คือ หาดินก่อน หารถแก่ดินก่อนพี่น้องเพราะว่าเขาจะถม ถมข้างหลังบนนั้นขี้กอออกนะ แล้วค่อยไปปลูกใส่ ได้หัวดีๆซะก่อน มันมีแต่ขี้ดินแต่ อืม แจกกันเลยเนาะ เนาะ แป๊บแบบมันมัน มันก็ดีตด นี่มันมันออกนอกแล้วไปพี่น้องเดี๋ยวอัน บังเอิญสิไปสั่งน้ำหนักเนาะ จังมาหลุนน้ำเดียว นะฮะปิดให้เสร็จก่อนเรารอลุ้นตอนชั่งน้ำหนักว่าเราจะได้กี่
กิโล
นี่ทุกคน ถั่วดินของเรา ทำไมไม่โฟกัสให้เลย นี่นายแดงจอมคอมงามคืออย่างนี้เนาะพี่น้อง ถั่วดิน สองตะกร้าสามกะละมัง เนาะ เดี๋ยวสิชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งทุกคน เดี๋ยวบอกเออสิชั่งน้ำหนัก ดู ว่า จะได้เยอะขนาดไหนนะพี่น้องบ่ได้งามแต่เนี่ย อืม นี่ ใส่ตะกร้าอันนี้จะแม่นงามเนาะพี่น้องตักพอกแตกแป๊ก เนี่ยเห็นไหม หน้าก็ยังบ่ได้ล้างอยู่พี่น้อง <laughs> เนาะ ชาวสวนก็จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเขาหัวเขาสวนแล้วกะ เพื่อสิได้อาบน้ำอาบในนู่นนี่นั่น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จะใส่ถุงไว้ แล้วเราก็จะไปชั่งน้ำหนักว่า เราได้กี่ กิโล โอ้ยเดี๋ยวพอหาโล มันอยากแก่โพดแล้วมันอยากเบานะเฮ้ย
อืม
แก่จนอยาก จนต้นอยากตายอะทุกคน ความแก่ความมันอะ แต่ว่าแซ่บ ถ้าเราเอาไปต้มนะ มันจะมัน
นี่มันก็ตาย
ยังไม่หมดเหรอ
น่าจะนากระตกตามกระตาย
ไป มันฟอนะ อันนี้ไม่ฟอนะ มันก็จะเหี่ยอยู่ในนี้อยู่นะ ดูสิ โอ้ถุงใหญ่อยู่นะ เราจะได้กี่โลเนาะ ป้า
เก้าโล
เก้าโล เก้าโลหนึ่ง
โลละสี่สิบ มันบอก
เราทำเป็นถุงเอาดีกว่า
บ่เฮาขายโลละสี่สิบมันบอก
แม่โลละสี่สิบทำเป็นถุงยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอา เนาะไปพี่น้องเอ้ย
บ่ทำมันก็สิบ่ได้บ่เก้าโลสองโล
เดี๋ยวสองถามอำลาพระจากก่อนละกันเบิดสุขุสุคนเนาะ เดี๋ยวอันถั่วดินก็เฮารวบรวมได้อันหลายๆซะก่อนเนาะเฮาจังสิเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไป ตามที่ ไอ้คุณยายน้องปันปันเพิ่นอยากให้บ่เอื้อ ไปแจกนะฮะทุกคนกระจัง อีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้อำลาพระจากก่อนพี่น้อง หาอาบน้ำอาบน้ำก่อน